รับรู้ทุกประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ การเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี ในช่วงทันสถานการณ์กับเหตุบ้านการเมือง
มาติดตามในเรื่องของเหตุบ้านการเมืองนะครับ เริ่มต้นจากเรื่องของการขยายความนะรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านะใครที่ได้ฟังวันเสาร์แปด แปดนาฬิกานะแปดโมงเช้า อันนี้ก็จะมีรายการเป็นประจำทุกวันเสาร์และทุกสัปดาห์แล้วก็นโยบายก็คือให้เอามาขยายความผ่านทาง รายการต่างๆด้วยนะครับเพราะเป็นประเด็นที่ได้สรุปย่อออกมาแล้วในแต่ละสัปดาห์ว่าอะไรที่สำคัญสำคัญในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลบ้างนะครับ วันนี้อันแรกก็เป็นเรื่องของทุนการศึกษา เป็นทุนการศึกษาของเด็กนักเรียนสำหรับครอบครัวที่มีฐานะยากจน นะยากจนนี่แต่ที่นี่คือยากจนเป็นพิเศษเลยนะ คือยากจนมากๆลำบากจริงๆการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอย่างที่ วิทยุสุภาษิตานุสรณ์ตอนเข้ารายการนี่บอกว่า รากฐานบ้านเรือนคือก้อนอิฐรากฐานชีวิตคือการศึกษานั่นแหละสำคัญนะครับ โครงการทุนเสมอภาค ทุนเสมอภาคทางการศึกษา เป็นการสนับสนุนโดยรัฐบาลให้กับนักเรียนยากจนพิเศษ เป้าหมายตั้งไว้ใน แปดแสน คนทั่วประเทศ ตอนนี้เปิดระบบบันทึกข้อมูลนักเรียนกลุ่มใหม่นะครับนะ ดำเนินการอยู่โดยโรงเรียนต่างๆแล้วก็ท้องถิ่นช่วยกันดำเนินการอยู่ตอนนี้นะครับ ทุนดังกล่าวเนี่ยนะครับทุนดังกล่าวเนี่ยจะช่วยลดภาระครอบครัวป้องกันการหลุดออกจากระบบการศึกษากองทุนนี้ กองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยนะครับ จะทำให้นักเรียนได้เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยนะ อนุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในสถานศึกษา ทั้งหกสังกัดไม่ว่าจะเป็น คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนของท้องถิ่นโรงเรียนของตชด โรงเรียนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ โรงเรียนของ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน รวมถึงสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร ก็คาดว่าจะมีนักเรียนที่ได้รับทุนประมาณ แปดแสน คน ทั่วประเทศ อันนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการจัด ความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโดยเฉพาะครอบครัวที่มีฐานะยากจนเป็นพิเศษ อันนี้ก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับว่าตัวเองมีสิทธิ์ไหมหรือว่าจะดำเนินการยังไง นะครับก็ลองเข้าไปดูใน Google ก็ได้พิมพ์เข้าไปคำว่าเงินสนับสนุนกองทุนเสมอภาค ในโครงการทุนเสมอภาคก็ได้นะครับหรือจะโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม กองทุนนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า อันต่อมาพูดถึงเรื่องของ นโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ นะครับพัฒนาขึ้นมาจากสามสิบบาทรักษาทุกโรค ตอนนี้ทุกโรคแล้วรักษาได้ทุกที่ด้วย นะครับ บางคนก็บอกว่า ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ใช่อยู่แล้วแหละนะครับเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย เ, เรียกค่าหมอค่ายาเนี่ยเงินร้อยเงินพันเงินหมื่นเงินแสน ก็ต้องหามาจ่ายไม่มีก็ต้อง ไปหามาเรื่องของ ที่ดินที่นาอะไรต่างๆคนก็เสียไปกับการรักษาไปไม่น้อยเหมือนกัน เรื่องการทำประกันก็สำคัญเหมือนกันนะครับแต่อย่างหนึ่งก็คือนโยบายของรัฐบาลณวันนี้ เดินหน้าต่อเนื่องนะครับสามสิบบาทรักษาทุกที่ นะครับโรคเล็กๆน้อยๆก็ไม่จำเป็นต้องไปต่อคิวที่โรงพยาบาล เดี๋ยวนี้ ไปคลินิกก็ได้คลินิกที่เข้าร่วมโครงการ หรือจะไปร้านขายยาร้านขายยาคุณภาพใกล้ฉันอย่างเนี้ย ก็เข้าไปใช้บริการได้ยื่นบัตรประชาชนนะครับแล้วก็บอกอาการเจ็บป่วยสมมติอย่างเช่นปวดหัวท้องเสีย มีแผลอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ย นะครับก็ไปร้านยา ก็ได้นะครับร้านยาที่เข้าร่วมโครงการก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ร้านยาคุณภาพใกล้ฉันอย่างนี้ หรือสอบถาม เภสัชที่เขาขายยาก็ได้ว่าเข้าร่วมโครงการไหม หรือตอนนี้ก็พัฒนาเทคโนโลยีนะครับวิดีโอคอลคุยกับหมอก็ได้นะครับถามคุณหมอได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาล แต่โรคใหญ่ๆอย่างเช่นโรคมะเร็ง สามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยเดินหน้าดูแลพี่น้องประชาชน ยกระดับในการให้ประกันสุขภาพในการเปิดบริการรถรับส่งผู้ป่วยมะเร็งสิทธิ์บัตรทองฟรีทั่วประเทศ สปสช.ได้มีการออกแถลงชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนไป แล้วก็ทำข่าวกันไปหลายสื่อด้วยกันคงจะได้เห็นแล้วนะครับอันนี้ก็ใครที่เป็นโรคมะเร็งสปสช.เขามีการจัดค่าพาหนะให้ ในการรับส่งผู้ป่วยเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยวิธีการฉายรังสีโปรตอนหรือกรณีการฝังแร่เฉพาะ นะครับเพื่อการรักษา รวมไปถึงการผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นมานะครับอันนี้ก็สิ่งที่รัฐบาลทำนะสามสิบบาทรักษาทุกที่ คนเป็นมะเร็งนี่ก็ความหวังก็คือทำยังไงให้รักษาให้ถึงมือหมอเก่งๆเงินถึงถึง นะโอกาสถึงถึงถึงโอกาสให้ได้ สามสิบบาทรักษาทุกที่พัฒนาขึ้นมานะครับ อีกประเด็นหนึ่งกับเสียงจากใจไทยคู่ฟ้านั่นก็คือเรื่องของ เอ่อท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ จัดหนักนะครับคาดโทษเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องกับการค้ายา นะครับปฏิบัติการ no drug no dealer นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดเนี่ย จับได้ที่ ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าใหญ่ของสุโขทัย เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อวันรู้สึกจะวันอาทิตย์เนี่ยนะ ได้ไปล้านหกแสนกว่าเม็ด นะครับขยายผลมาจากมาจากการสายแจ้งเข้ามา แล้วก็ขยายผลมาจับกุม จังหวะรถจอดก็เข้าตรวจค้นแต่ก็ไม่มีการต่อสู้ขัดขืนนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ผู้ต้องหาก็จับได้ ห้าถึงหก คนเนี่ยประมาณนี้นะครับไม่ได้เอารายละเอียดข่าวมาคุยนะอันนี้คุยให้ฟังเรื่องของการ ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดทางด้านของกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยก็บอกว่า ยาเสพติดในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะอยู่ตามชุมชน นะครับในระดับหมู่บ้านชุมชนดังนั้น เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ว่าจะเป็นของมหาดไทยหรือเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานกระทรวงใดก็ตาม ถ้าไปเกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดนะครับก็จะถูกดำเนินคดี แล้วก็ลงโทษสถานหนักนะครับนะครับ อันนี้ก็ ดำเนินการหลายจังหวัด อย่างที่เห็นข่าว มีการประชุมกรมการจังหวัดมีการประชุมหัวหน้าส่วนราชการมีการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาจะมีการสุ่มตรวจสารเสพติด บางที่ก็จับได้ เยอะสุดเป็นบิ๊กล็อตเลยก็สิบหกคนอย่างเนี้ยนะครับก็ให้ออกหมดเลยนะครับนะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใช้สารเสพติดเนี่ยนะครับอันนี้ก็ดำเนินการ เพราะว่าเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดรัฐบาลเอาจริงเอาจังครับเน้นย้ำผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจ ในอำเภอดำเนินการอย่างแข็งขัน เน้นว่าสามเดือนนะครับต้องรู้ผลชัดเจนนะครับนะหลายหน่วยงานก็กล้าหาญนะครับดำเนินการเห็นผล ปฏิบัติการคิกออฟกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของประเด็นเสียงจากใจไทยคู่ฟ้า